YimYamFamily วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นห่วงยางสไลด์หิมะค่ะ
ที่อุทยานแห่งชาติทาคิโนะนะคะ หนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มจะไปทำลูกกระต่าย ดูนะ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  เริ่มต้น นี่ ไหนเอ้ยกระต่ายจริงๆด้วยตรงนี้เป็นขานะ เป็นเท้า และตรงนี้เป็นตัว และตรงนี้เป็นหัว และตรงนี้ก็เป็นหูกระต่ายเฮ้ยสวยค่ะสวยค่ะเหมือนจริงๆด้วย โอ้พี่ขี่ snowmobile ดูสิ เท่มาก โอ้ โหเราเจอแล้วค่ะพ่อบอมน่าตื่นเต้น ดูสิ
เราไม่ต้องลากขึ้นไปเราแค่นั่งบนนั้นแล้วมันยก
เราไม่ต้องลากห่วงยางแล้วเราจะมีสลิงดึงห่วงยาง เราพร้อมกับห่วงยางขึ้นไปเลยนะคะ โอ้ยดีมาก ไป เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกัน หนูยิ้มจับนะ thank you ด้วยนะ ไปเลยจะขึ้นไปอย่างนี้เลยพ่อบอมรอก่อนนะ หนูยิ้ม bye bye หนูยิ้มไปแล้วนะคะ อุ้ยเดินไปแล้วเดินไปแล้ว bye bye หนูยิ้ม thank you โอเค เย้ หนูแย้ม นี่ทุกคนดูแม่ปุ๋ยค่ะ หิมะตกหนักมาก ตอนนี้ก้นเย็นมากนะคะ เพราะว่าก้นของเราสไลด์ไปกับหิมะนะคะ ดูพ่อบอมพ่อบอม พ่อบอมเห็นแต่เป็นสีขาวๆนะคะถือทุกคนดู แม่ปุ๋ยเต็มไปด้วยหิมะค่ะ ดูเท้า ดู หนูแย้มดูหน้าหนูแย้มเต็มไปด้วยหิมะเกาะนะคะ แล้วหันหลังหันหลังปัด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 แป๊บนึงหนูแย้มบ๊ายบาย หนูแย้มลงไปแล้ว หนูยิ้มกำลังจะไปแล้วนะคะ หนูยิ้มบ๊ายบาย เราต้องนั่งอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ไปตรงกลางอย่างนี้ ไปแล้ว มันหมุน มันหมุนค่ะ มันหมุน ว้าว ว้าวสุดยอดมากสนุกมาก
ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นรอบสองนะครับ สนุกมากเลยอ่ะ เร็วด้วย
เฮ้ย
โอ้ยคุณพี่ปีนป่ายอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเด็กเล่นเลยอ่ะ Yimyam ชอบมากเลย ดูหนูยิ้มอยู่ข้างบนแล้ว เล่นตรงนี้น่าจะอีกนานนะคะ แม่ปุ๋ยปล่อยให้ Yimyam เล่นตรงนี้ก่อนนะคะ เด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ ออกมาทำกระต่ายอ่ะทำขาทำตัว เสร็จทำหน้าข้างล่างแล้วก็หน้าข้างบน เสร็จแล้วก็ทำหูกระต่าย <laughs> ยังมองไม่ค่อยออกเพราะมันเป็นเต็มไปด้วยรอยเท้าไงคะ
ไม่ฟูเยอะ
หนูยิ้มหนูแย้มชวนเข้าตรงนี้นะคะไม่รู้ว่ามันคืออะไร อะไรเนี่ยเป็นโดมเลยอะ ว้าว ตรงนี้หิมะมันก็จะไหลตกลงไปจากข้างบนค่ะดูสิ โห
ว้าว
เป็นไฟ โหมันเป็นเหมือนเป็นเขาวงกตอะ เฮ้ย โห เอ้า
ตรงนี้แม่ปุ๋ย ใหญ่
เย้ โอ้ยอยู่ตรงกลาง
ป้ามาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ใหญ่กว่าให้ป้าออกมา
มาผมมาตรงกลางตรงนี้เลย จ๊ะเอ๋
ด้านนี้ด้านนี้
ไม่ได้แล้วไป
ไม่ให้ป้ามาด้านนี้ได้
ตรงนี้เป็นโดม ที่เป็นเปิดนะคะแล้วหิมะก็ตกเด็กก็มาเล่นหิมะตรงนี้ได้ปะ Thank you เรากำลังจะไปเล่นรอบสุดท้ายกันแล้วนะคะ Thank you ลงไปแล้ว
ว้าว